รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนรายการโดย ไอคอนสยาม ซี พี แรม ข้าวตราฉัตร The Beach Phuket Family Beach Club สไตล์บาหลีแห่งแรก โดยเอรินาราบีชรีสอร์ทภูเก็ต สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Talk Today นะคะ เราพบกันทุกวันจันทร์เวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาที ที่นี่ที่เดียวทาง พี พี ที วี เอช ดี สามสิบหก แห่งนี้ค่ะ วันนี้ก่อนต้องบอกว่าก่อนอยู่ในบรรยากาศที่สดใสมากๆนะคะ ของร้าน Lulu Cafe and Restaurant อยู่ย่านสุทธิสาร อินธรรมระ สามสิบเจ็ด ค่ะ คุณผู้ชม ต้องบอกว่าเป็นคาเฟ่ที่มีครบนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอาหารเครื่องดื่มและขนมนั่นเองค่ะ และที่นี่เนี่ยเขายึดถือในหลักของการ รีไซเคิล หรือว่า reuse ต่างๆนะคะ เดี๋ยวถ้าคุณผู้ชมมาที่นี่จะได้เห็นหลายๆอย่างเลย ไม่ว่าจะเป็นกระเบื้องที่เขาใช้พลาสติกที่ใช้แล้วเอามาหลอมทำเป็นกระเบื้องตกแต่งที่นี่ หรือค่ะ เรื่องของใครที่สั่งเครื่องดื่มแบบว่าเอากลับบ้านหรือว่า take away เดี๋ยวดูภาชนะที่เขาใส่ให้นะคะ ว่ามันน่ารักแล้วก็รักโลกขนาดไหนค่ะ วันนี้ Talk Today มีอะไรมาฝากคุณผู้ชมบ้างไปติดตามค่ะ Talk of the Town และในช่วงแรกนี้จะพาคุณผู้ชมค่ะ ไปดูการแข่งขันขี่ม้าโปโลการกุศล ซึ่งเขาจัดขึ้นเป็นประจำทุกปี กับรายการที่ชื่อว่า B Grimm Thai Polo Open สองพันยี่สิบสี่ ค่ะ
จบไปแล้วอย่างสวยงามสมกับเป็นการแข่งขันที่คนรักกีฬาขี่ม้าโปโลรอคอย สำหรับการแข่งขันขี่ม้าโปโลการกุศลรายการบีกริมไทยโปโลโอเพ่น สองพันยี่สิบสี่ ชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี รอบชิงชนะเลิศเพื่อหาแชมป์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดถือเป็นการแข่งขันขี่ม้าโปโลการกุศลเปิดฤดูกาลชั้นนำของเอเชีย ซึ่งจัดขึ้นเป็นประจำทุกปี โดยมีดร.ฮาลานลิงประธานบีกริม และนายกสมาคมกีฬาขี่ม้าแห่งประเทศไทย นำทัพจัดงานท่ามกลางธรรมชาติบนสนามแข่งม้าที่ได้มาตรฐาน ระดับนานาชาติที่สมบูรณ์แบบที่สุดในเอเชียนอกจากเป็นการแข่งขันที่จัดขึ้นเพื่อเฟ้นหาผู้เข้าแข่งขันระดับนานาชาติเพื่อแข่งขันชิงถ้วยพระราชทานแล้วนั้น ยังถือเป็นการจัดงานเพื่อหารายได้ สนับสนุนด้านการศึกษาให้แก่สถาบันเทคโนโลยีจิตรลดา โดยภายในงานยังได้จัดกิจกรรมและซุ้มการกุศลต่างๆ มีบรรดาแขกผู้มีเกียรติและเหล่าเซเลบริตี้ใจบุญของเมืองไทย พร้อมใจกันมาร่วมกิจกรรมและชมการแข่งขันกันอย่างคึกคักเลยล่ะค่ะซึ่งผลการแข่งขันรอบชิงชนะเลิศระหว่างทีมแทงโปโลและไทยโปโลประเทศไทย ปรากฏว่าทีมแทงโปโลจากสาธารณรัฐประชาชนจีน เป็นผู้คว้าแชมป์ถ้วยพระราชทานไปครอง
คุณผู้ชมท่านไหนนะคะ ที่อยากจะเติมความน่ารักสดใสให้กับแว่นตาห้ามพลาดข่าวนี้เลย เพราะว่าแบรนด์แว่นตาจากเกาหลีใต้ค่ะ Gentle Monster เขาเปิดตัวคอลเลกชันใหม่นะคะ ชื่อว่า Gentle Jelly เขาใช้แว่นตาในทรง goggle นะคะ ที่เป็นทรงของแว่นกันลมนะ แล้วก็มีตัวคล้ายๆกับความน่ารักสดใสของเจลลี่ต่างๆเนี่ยตกแต่งอยู่ที่แว่นตานี้นะคะ ต้องบอกเลยว่ารูปร่างมันออกมาน่ารักแล้วก็น่าใช้สดใสมากๆค่ะ
ถูกใจคน gen ใหม่เมื่อ Gentle Monster แบรนด์แว่นตาชื่อดังระดับโลกจากเกาหลีใต้ เผยโฉม eyewear สุด unique คอลเลกชันใหม่ Gentle Jelly นำเสนอรูปทรงปราดเปรียวรอบด้านของแว่นตาทรงโค้ง ผ่านสเปกตรัมของเฉดสีที่หลากหลาย บ่งบอกจิตวิญญาณความเป็น Gentle Monster ผ่านนวัตกรรมการออกแบบที่ไม่เหมือนใคร กระตุ้นจินตนาการของผู้ชมด้วยสุนทรียศาสตร์ อันเป็นเอกลักษณ์ของ Gentle Jelly ผ่านดีไซน์ unique ไม่ว่าจะเป็นแว่นกันลมกรอบกว้าง โดดเด่นด้วยการไล่ระดับสีสันที่สะท้อนให้นึกถึงภาพจำของเจลลี่ ในรูปแบบน่ารักและอ่อนนุ่มค่ะ
ก็ต้องบอกว่าคอลเลกชันเนี่ยก็คล้ายๆชื่อคอลเลกชันค่ะ ชื่อ Gentle Jelly ก็คือตัว Gentle Monster เนี่ยต้องบอกว่าเขาเป็นแว่นแฟชั่นของเกาหลี ที่ต้องบอกว่าแน่นอนคอลเลกชันนี้โดดเด่นในเรื่องของดีไซน์นะคะที่เป็นทรง goggle หรือว่าเป็นทรงที่ต้องเรียกว่าเป็นนำเทรนด์มากๆ บวกกับคอนเซปต์ดีไซน์ที่พิเศษสำหรับคอลเลกชันนี้ก็คือตัวเจลลี่นะคะซึ่งเจลลี่เนี่ยก็ต้องบอกว่าในเรื่องของ accessory เนี่ยก็จะทำมาลักษณะคล้ายเจลลี่คือมีลักษณะนุ่มๆแล้วก็หรือมีการเอา icing มาโรยตรงกรอบแว่นตาให้ลักษณะที่ค่อนข้างโดดเด่นแล้วก็ไม่ซ้ำใครแน่นอนค่ะ เรา launch วันนี้วันแรกดีไซน์เองแล้วก็สีสันรูปแบบแน่นอนมั่นใจว่าเหมาะกับสาวๆ แฟนๆ คนไทยแน่นอน แล้วก็อยากให้ทุกคนได้มาสัมผัสนะคะ ให้ได้มาลองมาถ่ายรูปหรือว่ามาเล่นมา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 ลอง experience ในร้านดูคิดว่าน่าจะถูกใจแฟนๆ แน่นอนค่ะ ก็อยากเชิญที่ร้าน Gentle Monster เอ่อ M Quartier นะคะชั้น M ค่ะ
แบรนด์ Gentle Monster ค้นหาเรื่องราวที่สร้างสรรค์และนวัตกรรมอันแปลกใหม่อย่างไม่ลดละ เพื่อนำเสนอต่ออาณาจักรแห่งวงการแฟชั่นในปัจจุบันนี้ ด้วยสารหลักจากทางแบรนด์ที่เน้นย้ำถึงการถ่ายทอดการกระตุ้นทางอารมณ์ โดยแบรนด์ Gentle Monster ได้วางภาพตัวแบรนด์ไว้ไม่ใช่แค่เพียงแบรนด์แว่นตา แต่ยังรวมไปถึงการสร้างพื้นที่ในเชิงกายภาพ ซึ่งแบรนด์ได้ขยายสเปกตรัมและปรัชญาผ่านโครงสร้างการออกแบบที่โดดเด่นของตัวผลิตภัณฑ์ จนแบรนด์ Gentle Monster ได้ถือว่าเป็นแบรนด์ที่มีบทบาทแข็งแกร่ง และเป็นเสมือนหัวเรือของงานดีไซน์ที่สร้างสรรค์ค่ะ
และเดี๋ยวช่วงนี้เราจะพักกันครู่เดียวนะคะ ช่วงหน้ากลับมาติดตาม Talk Today กันต่อค่ะ
Talk Today. Talk to you.
คุณผู้ชมคะเพื่อเป็นการช่วยเหลือประชาชนที่ประสบปัญหาความเดือดร้อนทางด้านการเงินนะคะ ทางกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ค่ะ เขาก็ได้เปิดโรงรับจำนำแห่งที่ สี่สิบห้า ที่จังหวัดปทุมธานีนั่นเองนะคะ แล้วก็ยังมีโปรโมชั่น Double Wow ต้อนรับปีใหม่ นั่นก็คือตรึงอัตราดอกเบี้ยไม่เกิน ยี่สิบห้า สตางค์ต่อเดือนด้วยค่ะ
สถานธนานุเคราะห์หรือสทค โรงรับจำนำของรัฐ เป็นรัฐวิสาหกิจสังกัดกรมพัฒนาสังคมและสวัสดิการ กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ทำหน้าที่เป็นกลไกในการจัดสวัสดิการสังคม เพื่อช่วยเหลือประชาชนที่ประสบปัญหาความเดือดร้อนทางการเงิน โดยมีวัตถุประสงค์ที่สำคัญเพื่อรับจำนำในอัตราดอกเบี้ยต่ำ และตรึงระดับอัตราดอกเบี้ยไม่ให้โรงรับจำนำเอกชน เรียกค่าบริการสูงกว่าที่กฎหมายกำหนด โดยการให้บริการของสทค ถือเป็นทางเลือกหนึ่งที่ทำให้ประชาชนสามารถเข้าถึงบริการของภาครัฐ ตามนโยบายของรัฐบาลที่มุ่งขจัดความเดือดร้อนในด้านการเงินของประชาชนผู้มีรายได้น้อย และผู้ที่ประสบปัญหาทางการเงินเฉพาะหน้า ปัจจุบันสทค ได้ขับเคลื่อนการดำเนินงานเข้าสู่ปีที่ หกสิบเก้า ด้วยวิสัยทัศน์เป็นโรงรับจำนำเพื่อสังคม บริการด้วยนวัตกรรมและเทคโนโลยีที่ทันสมัย โดยยึดหลักธรรมาภิบาล ปัจจุบันมีทั้งหมด สี่สิบห้า แห่ง นอกจากนี้ สทค ยังได้จัดทำแผนขยายสาขาการให้บริการในพื้นที่ส่วนภูมิภาค ให้ครอบคลุมทั่วทั้งประเทศในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อีกจำนวน สอง แห่ง ได้แก่ สถานธนานุเคราะห์สาขาที่ สี่สิบหก ลาดกระบัง และสถานธนานุเคราะห์สาขาที่ สี่สิบเจ็ด บางขุนเทียน
คุณผู้ชมคะรายการ Talk Today ของเราเคยพาคุณผู้ชมไปเที่ยวห้างสรรพสินค้า เค อีเลฟเว่น ที่ฮ่องกงมาแล้ว ได้เห็นความอลังการสวยงามและความครบครันในทุกๆแบรนด์ที่ห้าง เค อีเลฟเว่น ที่ฮ่องกงนะคะ คราวนี้เนี่ยเขาบอกว่าเขาจะมาเปิดตัวห้าง เค อีเลฟเว่น ฮ่องกงค่ะ แต่ว่าอยากจะเชิญชวนนักท่องเที่ยวไทยไปสัมผัสความยิ่งใหญ่อลังการและครบครันที่ เค อีเลฟเว่น ฮ่องกงด้วยค่ะ
ฮ่องกงที่ใครๆก็อยากสัมผัส โดยเฉพาะนักท่องเที่ยวไทยที่ชื่นชอบการพักผ่อนช้อปปิ้งรวมถึงสายมู และไม่มีใครที่ไม่รู้จัก Victoria Dockside โครงการสุดตระการตาบนพื้นที่กว่า สองแสนแปดหมื่น ตารางเมตร ริมอ่าววิกตอเรียของ เค อีเลฟเว่น Group ที่นำโดยเอเดรียนเฉิงทายาทรุ่น สาม ของ New World Development จุดที่น่าสนใจของ เค อีเลฟเว่น Musea คือทางเข้ารูปทรงเลขาคณิตจากตะวันออกกลาง รวมไปถึงโซนสีเขียวที่แทรกอยู่ในตัวอาคารที่ออกแบบโดย P Landscape บริษัทออกแบบของไทยที่มีผลงานมากมายในต่างประเทศค่ะ
ไทยเป็นหนึ่งใน ตลาดหลักของฮ่องกง ใน Southeast Asia เลยนะครับ ไทยเป็นหนึ่งในตลาดหลัก ช่วงนี้เรามีฮ่องกง Night Treat ฮ่องกง Night Treat เนี่ยพอเดินทางไปถึงฮ่องกงนะครับ นักท่องเที่ยวสามารถที่ไปแลกคูปอง เพื่อจะเป็นส่วนลดในการทานอาหารทานเครื่องดื่มอะไรต่างๆ ตามร้านที่ จัดให้อยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อย เหรียญฮ่องกงต่อท่านนะอันนี้เบื้องต้นเลยนะอันนี้เป็นหลักๆที่ทางการท่องเที่ยวฮ่องกงจะพยายามโปรโมทอยู่นะครับ
การร่วมมือกันระหว่าง เค อีเลฟเว่น นะคะ และก็สนามบินฮ่องกงนะคะ ซึ่งเราจะมีแพ็กเกจออกมาให้เนี่ยใน สี่ รูปแบบ ก็คือว่าเป็นแพ็กเกจที่มี เย่เซี่ยงไฮ้มิชลินสตาร์นะคะ แพ็กเกจที่สองคือเลโกแลนด์ให้ไปมีประสบการณ์ในเลโกแลนด์และแพ็กเกจที่สามคือแพ็กเกจที่คุณเนี่ย จะได้ไป ฟอร์ตนัมร้านชาที่เก่าแก่ที่อังกฤษ อันนี้คือตัวแพ็กเกจสามแพ็กเกจที่ไม่จำเป็นต้องรวมโรงแรมนะคะ แพ็กเกจที่สี่จะรวมโรงแรม ซึ่งโรงแรมในกลุ่มของ New World Millennium Group นะคะ ซึ่งก็จะมีเช่นว่า New World Millennium มี Rosewood มี Hyatt ทุกแพ็กเกจเนี่ยก็จะมีตั๋วกรุงเทพฮ่องกงกรุงเทพให้ฟรี โดยที่ว่าในส่วนนี้จะไม่รวมกับภาษีสนามบิน
บริษัท Lady Solution จำกัดสร้างความร่วมมือทางวิชาการกับคณะสหเวชศาสตร์ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ เพื่อใช้ผลลัพธ์งานวิจัยยกระดับอาหารเสริมไทยไปให้ไกลระดับโลก ซึ่งถือว่าเป็นก้าวที่สำคัญตามความตั้งใจของ Lady Solution ที่จะศึกษาค้นคว้า และสร้างผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพจากสารอาหารที่มีงานวิจัยรองรับค่ะ
เรามีการเซ็น เอ็ม โอ ยู ร่วมกับทางธรรมศาสตร์ หรือว่าในการส่งประกวดเนี่ยวัตถุประสงค์หลักจริงๆอะค่ะเราอยากให้ผู้บริโภคเนี่ยได้มีข้อมูลหรือหลักฐานในการตัดสินใจมากขึ้นในการเลือก พอเมื่อเขาได้เลือกครั้งแรกไปแล้วอะค่ะพันมาเชื่อเลยว่าสินค้าตัวนี้มันจะทำให้ผลลัพธ์ของมันน่ะเป็นตัวที่ทำให้ลูกค้าซื้อซ้ำ
นับจากนี้จะก่อให้เกิดการแลกเปลี่ยนองค์ความรู้ในด้านต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นความรู้ในด้านการพัฒนาผลิตภัณฑ์ ทิศทางแนวโน้มความต้องการของตลาด เพื่อเป็นแนวทางในการวิจัยและพัฒนาผลิตภัณฑ์ทางสาธารณสุข ให้ตอบโจทย์ความต้องการในปัจจุบัน ซึ่งจะเป็นบทพิสูจน์ว่าคณะสหเวชศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ กับบริษัท Lady Solution จำกัด มีหลักฐานเชิงประจักษ์ที่แสดงให้เห็นถึงประสิทธิภาพของผลิตภัณฑ์ที่นำไปสู่ผู้บริโภคค่ะ
คุณผู้ชมคะพอเข้ามาที่ร้านลูลูคาเฟ่แอนด์รีสอร์ทนะคะย่านสุทธิสารอินธรรมระ สามสิบเจ็ด แห่งนี้ จะเห็นได้ว่ามีครอบครัวทั้งชาวไทยชาวต่างประเทศมารับประทานอาหารที่นี่ เพราะว่าคำว่าลูลูค่ะมาจากภาษาฝรั่งเศสนะคะเป็นสแลงที่แปลว่าอร่อย และในขณะเดียวกันมาจากภาษาจีนก็อ่านได้ว่าโหลโหลแปลว่า friendly หรือว่ามิตรภาพนั่นเองนะคะก็จะเห็นความเป็น homey บรรยากาศอบอุ่นแบบสไตล์อยู่ที่บ้านที่นี่ด้วยนะคะเอาล่ะช่วงนี้เดี๋ยวเราพักกันครู่เดียวช่วงหน้าเดี๋ยวกลับมาติดตาม Talk Today กันต่อค่ะ
Talk Today.
สนับสนุนโดย The Beach Phuket Family Beach Club สไตล์บาหลีแห่งแรก โดย เอรินารา Beach Resort ภูเก็ต
Talk Together.
คุณผู้ชมคะ โรงเรียนสมัยนี้ต้องยอมรับนะคะว่าต้องมีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงให้ทันยุคสมัยอยู่ตลอดเวลา อย่างโรงเรียนพญาไทที่วันนี้กรจะนำเสนอค่ะ เขามีความตื่นตัวในเรื่องระบบการเรียนการสอนแบบ Active Learning มาก ๆ เลยนะคะ นั่นก็คือเน้นตัวผู้เรียนจุดประกาย ลงมือทำสร้างความรู้ความเข้าใจด้วยตัวเอง โดยมีคุณครูเป็นแค่พี่เลี้ยงคอยให้คำแนะนำเท่านั้น เราไปติดตามเรื่องราวดีๆนี้จากพี่จุ๋มกันเลยค่ะ
ต้องบอกว่าโรงเรียนพญาไทเป็นโรงเรียนที่ตื่นตัวในเรื่องการปรับใช้หลักสูตรโดยกระบวนการคิดขั้นสูงเชิงระบบ จี แพส ไฟว์ Step Active Learning ตามกรอบแนวทางความร่วมมือให้สอดคล้องกับแผนการปฏิรูปประเทศด้านการศึกษา เพราะจะเห็นทุกที่ทุกทางของโรงเรียนเต็มไปด้วยผลงานนวัตกรรมของเด็กๆ เน้นผู้เรียนจุดประกายลงมือทำด้วยตัวเอง เน้นผู้เรียนใช้ความคิด ใช้ความเข้าใจ และครูผู้สอนเป็นเพียงพี่เลี้ยงคอยอยู่ข้างๆก็พอหลายกลุ่มสาระการเรียนรู้ที่ขับเคลื่อนด้วยหลักสูตรนี้ อย่างกลุ่มสาระทางวิทยาศาสตร์ ที่เน้นให้เด็กพัฒนาความรู้ความสามารถด้วยตัวเอง เรียนรู้ผ่านความเข้าใจ และทำให้เด็กรักในการเรียนมากยิ่งขึ้น
ที่โรงเรียนพญาไทเนี่ยมีการจัดกิจกรรมแบบ Active Learning ใช่ไหมคะ ซึ่งเป็นการเสริมศักยภาพให้ผู้เรียนเนี่ยได้ทำกิจกรรม ได้เรียนรู้มากขึ้นด้วยค่ะ มันเลยทำให้หนูรู้สึกประทับใจและอยากมาโรงเรียนทุกวันเลย ตรงที่ว่าเวลาเรียนไปเนี่ยเราก็ได้ตอบโต้กับครูผู้สอน ได้เสวนากัน ได้ถกเถียงปัญหาต่างๆ โดยที่ไม่มีถูกไม่มีผิด แล้วเรายังได้ความรู้ไปใช้ในชีวิตประจำวันอีกด้วยนะคะ
อืมได้บอกพ่อแม่ว่าเรียนการเรียนแบบเนี้ยมันได้การ เรียนรู้
อ่า
เพราะว่าสนุกกับการเรียนแล้วก็ได้ตอบโต้กับคุณครูครับ แล้วก็ได้ปฏิบัติในการ อ่าในการทำกิจกรรมต่างๆ อะไรที่สนุก
ด้วยกระบวนการขับเคลื่อนที่เป็นระบบและจริงจัง ทำให้โรงเรียนพญาไทคว้าแชมป์รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง ในงานนวัตกรรม จี แพส ไฟว์ Steps สำหรับเยาวชนผู้นำการเปลี่ยนแปลง Youth Change Agents จี แพส ไฟว์ Step Innovation Competition สองพันยี่สิบสาม ด้วยการต่อยอดทางความคิดของน้องๆ ที่เห็นปัญหาของขยะรอบตัว เกิดไอเดียประดิษฐ์เครื่องกำจัดขยะด้วยตัวเอง เครื่องประดิษฐ์นวัตกรรมสุดล้ำในแบบฉบับนวัตกรตัวน้อย
อันนี้คือเครื่องดักจับหนูหรือเปล่านี่ลูก
ไม่ครับ
อ่ะแล้วมันเครื่องอะไรคะเนี่ย
เครื่องย่อยเศษอาหารให้เป็นปุ๋ยครับ
เหรอเครื่องย่อยเศษอาหารที่เป็นปุ๋ยเนี่ยนะไอ้กล่องเนี่ยนะคะ
ครับ
อุ้ยอยากรู้จังเลยค่ะว่าทำไมถึงอยากทำอ่ะ
ทำไมถึงอยากทำ
เออ
เพราะว่าขยะมันเยอะเกินไปครับ ก็เลยต้องมาทำเครื่องนี้ครับ
อ๋อขยะที่บ้านมันเยอะ
ครับ
เลยอยากจะทำ
ครับ
รอรถขยะมานานเกินนะเนาะเลยอยากทำเนาะ
ครับ
แล้วมันจะกำจัดได้จริงเหรอลูก
ได้ครับ หลักๆก็จะมีถังถังพลาสติก
อ่ะอธิบายเลยลูกอ่ะ
มอเตอร์ แล้วก็พัดลมตัวแกนแล้วก็ตัวลูกปืนสำหรับยึดครับ
เออ
ปุ๋ยในอัตรา
อ่ะ
หนึ่งต่อสองครับ เครื่องจะปั่นโดยใช้เวลาประมาณ หนึ่งถึงสอง วันครับ
เพื่อเครื่องจะปั่นโดยใช้เวลา หนึ่งถึงสอง วัน ทิ้งขยะไว้อย่างนี้เลยเหรอลูกเหรอแล้วมันจะปั่นออกมาแล้วมันเป็นอะไรอะลูก
เป็นปุ๋ยครับ
เป็นปุ๋ย อันนี้เรียนแบบไหนคะ
Active Learning ครับ
อ่า Active Learning ชอบไหมคะเรียนแบบนี้
ชอบชอบครับ
สนุกใช่ไหมลูก
ครับ
อ้าวพัชระมั่งเป็นไงลูก
สนุกแล้วทำให้ไม่ง่วงครับ
ไม่เราอยากมาเรียนไหม
ครับ
เป็นอีกการจุดประกายที่ใครหลายคนรวมถึงครูผู้สอนมั่นใจในกระบวนการเรียนรู้แบบ จี แพท ไฟว์ Step Active Learning เพราะเชื่อว่าสามารถเปลี่ยนแปลงแนวคิด เปลี่ยนแปลงโลกแห่งการศึกษาได้อย่างแน่นอน
การสอนแบบ จี พาส ไฟว์ Step เนี่ยเราจะสามารถทำให้สร้างให้นักเรียนของเราอะเป็นนักนวัตกรเนาะซึ่งนวัตกรนี่แหละเป็นเป้าหมายของการจัดการศึกษาของเรา เราอยากให้คนในประเทศของเราเนี่ยผลิตชิ้นงานผลิตผลงานซึ่งสามารถเอาไปขายต่อหรือไปต่อยอดที่ที่เชิงพาณิชย์ได้ในแบบระดับสากลนะคะโดยจัดกับระดับประถมศึกษาเป็นเบื้องต้นก่อนเพื่อให้เขาค่อยๆพัฒนาตัวเอง แล้วก็ถ้ามันมีการต่อยอดนำ Active Learning ไปใช้ในระดับมัธยม หรือติดตัวเขาไปอ่ะแล้วเขาไปใช้ในทุก ระดับของการเรียนรู้เนี่ยแล้วก็ไปต่อยอดและพัฒนาขึ้นมา คิดว่าเด็กนักเรียนของเราจะไปได้ไกล เติบโตจนสามารถเป็นนวัตกรที่สามารถผลิตชิ้นงานในระดับโลกได้ค่ะ
จี แพส ไฟว์ Step เนี่ยมันถูกกำหนดไว้ในโรงเรียนมาตรฐานสากลเลย นะฮะเป็น กระบวนการแรกเลยว่าเป็น จี แพส ไฟว์ Step ครับ ของโรงเรียนมาตรฐานสากลเห็นไหมฮะที่ จี แพส ไฟว์ Step มันเป็นกระบวนการ การคิดขั้นสูงเชิงระบบ เป็นกระบวนการที่เอาไปเรียนรู้ถ้าเราเข้าใจจากวิชาศิลปะ นะถ้าผมเก่งศิลปะ ผมเรียนศิลปะผ่านกระบวนการ จี แพส ไฟว์ Step ผมสามารถสร้างงานศิลปะได้อย่างดีเยี่ยม นะฮะผมได้ผลงานเป็นผลที่ปรากฏเกิดจากกระบวนการ จี แพส ไฟว์ Step และถ้าทำงานชิ้นต่อไปผมก็ใช้กระบวนการเดิมอีกในการสร้างสรรค์งานแต่ในที่สุดกระบวนการ จี แพส ไฟว์ Step กลายเป็นความรู้ขั้นสูงสุดที่ไม่ติดกับเนื้อแล้วเอาไปเรียนวิทยาศาสตร์ก็ได้เรียนคณิตศาสตร์ก็ได้เรียนทุกศาสตร์ได้หมดเลยครับ นอกจากไปเรียนทุกศาสตร์ได้แล้วยังไปประกอบอาชีพได้ทุกอาชีพเลย เห็นไหมฮะอ่าไปพัฒนา อ่า product ผลิตภัณฑ์ได้ด้วยกระบวนการนี้หมดเลยได้อย่างยั่งยืนครับ
นี่เป็นเพียงส่วนหนึ่งของสังคมไทยที่มีความเชื่อและความมั่นใจในกระบวนการเรียนรู้แบบ จี แพท ไฟว์ Step Active Learning เพราะจะนำพาลูกหลานไทยสู่ยุคเบ่งบานทางการศึกษา และนี่เพียงแค่โรงเรียนเดียว ยังมีอีกหลายๆโรงเรียนที่จะนำเสนอให้คุณผู้ชมได้เห็น ส่วนจะเป็นโรงเรียนไหนอย่างไร ต้องรอติดตามนะคะ
ได้เวลารีวิวของอร่อยนะคะ ของร้าน Lulu Cafe and Restaurant ที่ย่านสุทธิสารอินธรรมระ สามสิบเจ็ด แล้วค่ะคุณผู้ชม อย่างที่บอกคุณผู้ชมนะว่าที่นี่มีครบเลยนะคะ ทั้งอาหารเครื่องดื่มแล้วก็ขนม วันนี้เนี่ยเราเลือกเมนู signature ของเขามารีวิวให้คุณผู้ชมโดยเฉพาะเลย โดยเฉพาะเมนูนี้ใครมาก็ต้องสั่งนะคะ เพราะนี่คือลูลูพาสต้าค่ะ เป็นพาสต้า signature ของที่นี่นะคะ ก็มีทั้งกุ้งตัวใหญ่ ๆ แล้วก็ไข่กุ้งด้วย ส่วนนี้ค่ะคุณผู้ชม โอ้โห น่าทานมาก นี่คือ pork cordon bleu steak นะคะ เสิร์ฟมาพร้อมกับเห็ดผัด ซึ่งเป็นเห็ดชิเมจิกับเห็ดแชมปิญองด้วย ส่วนนี้ค่ะ ใครเห็นชื่อเมนูนี้ต้องรีบสั่งนะคะ ชื่อยากสักนิดนึง แต่ห้ามพลาดนั่นก็คือ Gambas al Ajillo นั่นเอง ก็คือกุ้งกระทะร้อน เขาผัดมาด้วย ซอสสูตรพิเศษของทางร้านเลย ส่วนเครื่องดื่มนะคะ คือลิ้นจี่โซดา แต่ที่คุณผู้ชมเห็นมาในรูปแบบนี้ก็เพราะว่าก่อนลองสั่งมาให้คุณผู้ชมได้เห็นว่าเนี่ยถ้าคุณสั่ง take away กลับบ้านนะคะ เขาจะเสิร์ฟมาในกระป๋องแบบนี้ แต่ว่าไม่ได้ทำไว้นานแล้วนะคะทำสดใหม่ตลอด แล้วก็มีการอัดกระป๋องให้ใหม่ เพื่อเป็นการลดโลกร้อน เพราะอะไร เพราะว่ากระป๋องเนี้ยคุณผู้ชมสามารถเอากลับไปใช้ประโยชน์ได้อีกค่ะ เธอเราต้องบอกเลยว่ามันอร่อยแสงออกปากหมดทุกๆจานเลยนะคะ แล้วก็ขนาดว่าไม่หิวนะ ก็สามารถที่จะทานได้หมดทุกจานเลย เพราะความอร่อยแบบนี้ของร้าน Lulu Cafe and Restaurant ย่านสุทธิสารค่ะ อินธรรมระ สามสิบเจ็ด นี่แหละค่ะ คุณผู้ชมอย่าลืมแวะมากันนะคะ หมดเวลาแล้วสำหรับรายการ Talk Today ค่ะ วันนี้นะคะก็ต้องลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะกลับมาพบกันใหม่ในวันจันทร์หน้า เวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีที่นี่ที่เดียวทาง PPTV HD สามสิบหก ค่ะ วันนี้ลาไปแล้ว สวัสดีค่ะ